ဘူးမရရင်ဘူးချရမယ်။ အစ ဟုတ်အာနာယူကိုကာကွယ်နေတယ်။အဲ့လည်းရိုးထိုးတယ်။အာငါပဲချားလား။အေးအဲ့ဒီကောင်ပဲလေးတယ်မြင်မှန်တဲ့ကောင်ကအဲ့ဒီကောင်ပဲလေးတယ်။
ที่ไหน
ฝั่งนู้นเราเลย
บ้านเราอะ
ทวาย
อ๋อในทวายทุกวันเลยครับ
เออ
นั่นก็เรื่อง
เรื่องของเขา
พญาตองซูไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไร
ตองซู
ครับการชุมนุมประท้วงของชาวเมียนมาในฝั่งพญาตองซูครับมัน
ค่ะ
กระทบกับงานที่เราทำไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่เกี่ยวค่ะ
อืม ก็แสดงเขาก็แยกกันระหว่างไอ้ชุมนุมก็ชุมนุมไป
แยกกันค่ะ ชุมนุมก็เป็นบ้านเขาแต่ของเราการส่งออกของพ่อค้า
เรื่อง ครับ ปกติเลย
ปกติ ไม่ติดค่ะ
ปีปีนี้เท่าไหร่ละ เจ็ดสิบห้าอยู่ให้ถึงร้อย
ขาดน้ำตาลอย่างเดียวให้กินของหวาน